สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมา unboxing แล้วก็แกะกล่องรีวิวเจ้า Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้า Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ transmission นะครับ ส่งสัญญาณภาพนะครับจากกล้องของเราไปที่ปลายทาง ซึ่งปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ไลฟ์อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมหาเจ้า Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้มาใช้เนี่ยเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับผมทำงานในลักษณะเกี่ยวข้องกับงานไลฟ์นอกสถานที่มากขึ้น แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ไลฟ์เนี่ยผมก็ใช้กล้อง mirrorless แบบที่เราใช้กันเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ส่งสัญญาณภาพนะครับต่อไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะส่งสัญญาณภาพออกไปภายนอก ส่งสัญญาณภาพออกไปไลฟ์นะครับ แต่ว่า ข้อจำกัดของการใช้สาย HDMI เนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันจำเป็นที่จะต้องใช้สาย HDMI แล้วก็มันก็ยาวแล้วมันก็รุงรัง มันก็ต้องเหนี่ยวรั้งตัวกล้องเอาไว้ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกไปไกลจากคอมพิวเตอร์ที่เราทำการไลฟ์ได้ใช่ไหมครับ เจ้า Hollyland ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้ผมนะครับทลายขีดจำกัดในการที่จะทำไลฟ์สดนอกสถานที่นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเคลื่อนกล้องออกไปได้ โดยที่ไม่ต้องมาพะวงเกี่ยวกับเรื่องของสายในการที่จะต่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อส่งสัญญาณภาพไปแล้วก็ไปออกไลฟ์นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกังวลเรื่องสายต่อไป ตัว transmitter ตัวนี้ครับสามารถที่จะส่งสัญญาณภาพไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะมีสายมาเกะกะอะไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูกันครับว่าภายในมันมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง แล้วก็มันมีฟีเจอร์การใช้งานเป็นอย่างไรรวมถึงการใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของกล่องมันนะครับ ก็เป็นกล่องเล็กๆนะครับ ผู้นำเข้าก็โดย Digital STM นะครับ ก็ถือว่ามีการนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องห่วงเรื่องของการรับประกันอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะ แกะตรงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกะตรงนี้แล้วกัน เปิดกล่องมาดูด้านในกันนะครับ ตืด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 โอ้กล่องค่อนข้างฟิตแน่นเลยทีเดียว ด้านในก็ไม่มีอะไร เปิดมาอย่างแรกที่เจอคืออะไรเนี่ย greeting card นะครับ เป็น greeting card after sale card ไม่เคยดู ส่วนคู่มือเนี่ย ก็ต้องบอกว่า แทบไม่เคยดูอีกเหมือนกันนะครับ อ่ะ เปิดมาข้างในก็เจอหน้าตาแบบนี้เลย นี่ก็คือตัว transmission กับตัว receiver นะครับ ตัวส่งสัญญาณภาพกับตัวรับสัญญาณภาพนะครับ หยิบออกมาดูก่อน หน้าตามันเล็กๆ น่ารัก ดูดีเลยทีเดียว ตัว finishing งานก็ดูเป็น เรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นพลาสติกอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมแหละ จับดูแล้วมันเย็นๆนะครับ จับดูแล้วเย็นๆ หน้าตาสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตัว cold shoe ตรงนี้ก็แบบ มี2สีด้วยนะ เพื่อที่จะให้เราจำได้ง่ายๆว่าตัวไหนเป็นสีอะไร ตัวไหนเป็นตัวส่ง ตัวไหนเป็นตัวรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สีแดงนี่ก็น่าจะเป็นตัวส่งแน่นอนนะครับ ก็คือรับสัญญาณภาพจากกล้องมานะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณภาพไปที่ตัวรับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่ปลายทางเรา ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นมอนิเตอร์ เป็น recorder เป็นคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ก็ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวรับนะครับ สองตัวนี้ก็มี เรียกว่ามีอุปกรณ์ มีหน้าตา ถ้าเกิดเราไม่นับไอตัว cold shoe ด้านล่างเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ หน้าตามันเหมือนกันเลยทีเดียว นี่มีช่องpower นะครับ มี HDMI มี USB-C นะครับ เป็น Type C นะครับ เพื่อที่จะให้เรา power ได้ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด นะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมี SDI นะครับ เป็นพอร์ต SDI นะครับสำหรับรับส่งสัญญาณภาพ ตัวสีแดงนี่จะเป็น SDI in นะครับ ก็คือรับสัญญาณภาพเข้าไป ตัวสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็น SDI out ก็คือส่งสัญญาณภาพออกมา ไม่มีอะไร ด้านบนก็เป็น ช่องสำหรับเสียบเสาอากาศ ไปดูส่วนอื่นๆในกล่องกันต่อ อันนี้ก็จะมีสาย power มาให้นะครับ ซึ่งสาย power เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเอาไว้ใช้กับตัวรับนี่ตัวรับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งเอาไว้ปลายทางเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียบแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งเอาไว้แล้วก็เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ได้เลย โดยที่ใช้ไฟเลี้ยงได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งตัวพอร์ตอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็เป็นพอร์ตอะแดปเตอร์แบบ เรียกว่าใช้อะแดปเตอร์แบบ L mount นะครับของ Sony เนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ได้เลย เสียบตึกเดี๋ยวลองเสียบดูหน่อยสิ แต่นี่ผมใช้แบตเตอรี่ตัวก้อนใหญ่นะครับก็จะดูตัวใหญ่มากเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แบตเตอรี่ตัวก้อนเล็กเนี่ย มันก็น่าที่จะลดไซส์ลงมาได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็อย่างที่เราเข้าใจได้ครับ มันก็เป็นเรื่องของระยะเวลาในการทำงานของมันนะครับ ยิ่งแบตเตอรี่มัน ก้อนใหญ่เท่าไหร่นะครับ มันก็ทำงานได้นานมากขึ้นเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันก่อน ด้านในมีอะไรอีกไหม นี่มี อันนี้เป็น อะแดปเตอร์ไว้เสียบไฟนะครับ เสียบยังไงเลยเนี่ย ตึกตึกอ๋อโอเคคลิกล็อกง่ายๆแบบนี้ โอเค วางไว้ก่อน แล้วก็มีข้างในมีอะไรอีก มีเสาอากาศ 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 ทำไมมี อ๋อ มี 5 อัน จริงๆ ใช้งานจริงๆอ่ะ ใช้งานแค่ 4 อันนะครับ มีเสาอากาศมาให้ 4 อัน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะมีไว้ให้เราเป็น spare ตัว spare ผมเก็บไว้ในกล่องก่อนแล้วกัน โอเค หลังจากที่ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาที่เห็นก็จะได้ประมาณนี้ นี่ให้เพื่อนๆดู ได้ประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหน้าตามันค่อนข้างเป็นมิตร กับการใช้งานมากๆเลยนะครับ หน้าตามันค่อนข้างเป็นมิตรกับการใช้งานมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่ในแนวนอน ผมจำได้ว่ารุ่นเก่าๆนะครับ มันเคยอยู่ในแนวตั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปติดตั้งในลักษณะนี้มันคงติดตั้งไม่ได้นะครับ มันคงต้องไปหาริกหาที่เกาะหาที่จับอะไรอยู่ด้านหลังต่างหากนะครับ ในการที่จะทำงาน ซึ่งพอติดตั้งออกมาแล้วหน้าตามันประมาณนี้ก็ต้องถือว่าหน้าตามันดู friendly มากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดติดแบตเตอรี่ก้อนใหญ่เข้าไปเนี่ย มันก็อาจที่จะ ดูใหญ่โตเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่ว่าแน่นอนครับ มันทำให้เราสามารถที่จะทำงานสะดวกได้แน่ๆ ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของสเปคฟีเจอร์อะไรมันมากมายนะครับ เพราะว่าตัวสเปคฟีเจอร์ของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ ตัว transmission หลายๆตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่าจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับที่ Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้เขาปรับปรุงขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของหน้าตา นั่นก็คือเรื่องของเสถียรภาพความนิ่งของสัญญาณ รวมไปถึง delay ของสัญญาณที่น้อยลงมากๆนะครับ นั่นคือที่ 0.08 วินาทีซึ่งมันก็ต้องบอกว่าแหมเป็นความเร็วที่เรียกว่าแทบจะไม่ delay แล้วก็ได้นะครับ 0.08 วินาทีเนี่ยมันก็ กลมๆก็สัก 0.1 วินาทีแล้วกันเนาะ0.1 วินาที ซึ่ง 0.1 วินาทีเนี่ยถามว่าเรารู้สึกอะไรไหมก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้นะครับ เรียกว่าเทียบเท่าคล้ายๆใกล้เคียงกันกับการที่มันจะไม่มี delay เลยแล้วก็ได้ แล้วก็ตัวสเปคของตัว transmission ตัวนี้นะครับสามารถส่งสัญญาณภาพได้สูงสุดที่ Full HD หรือว่า 1080 นะครับที่ 60 เฟรมต่อวินาที ซึ่งอันนี้ก็เป็นความสามารถสูงสุดของมัน ซึ่งการถ่ายทอดสดหรือว่าการไลฟ์สดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ความละเอียดสูง เราก็ใช้งานแค่ Full HD เนี่ยแหละเป็นหลักนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็แล้วแต่ว่าจะใช้ 25 เฟรม 30 เฟรม หรือว่า 60 เฟรม 50 เฟรม ก็แล้วแต่ ซึ่งเจ้า Hollyland ตัวนี้ก็มีความสามารถที่จะทำได้ เดี๋ยวผมไปลอง ถ่ายให้เพื่อนๆดูดีกว่าแล้วกันนะครับว่าผมจะลงไปข้างล่างลงไปนอกออฟฟิศผมเนี่ยนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เหล่านี้ติดตั้งเจ้า Hollyland เนี่ยเอาไว้ข้างบน แล้วก็ส่งสัญญาณภาพกลับมา ดูซิว่ามันส่งสัญญาณภาพกลับมาได้ดีมากน้อยขนาดไหน <laughs> โย ภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับนี่ภาพที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับเป็นภาพที่ได้จากการส่งภาพนะครับผ่านเจ้า Hollyland Mars 400s Pro นะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบดูนะครับโดยการที่ผมจะเดินออกจากออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่ตอนนี้นะครับออกไปข้างนอก ซึ่งจริงๆ อุปสรรคระยะทางเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากเท่ากับการที่ถ้าเกิดว่าระยะทางที่มันห่างกันเนี่ยระหว่างตัวส่งสัญญาณกับตัวรับสัญญาณนะครับ มันห่างกันแล้วมันมีกำแพงกั้น ซึ่งถ้าเกิดมันมีกำแพงกั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราน่าจะเจอบ่อยๆ แล้วก็มันอาจจะเป็นข้อกังวลในการทำงานของอุปกรณ์ในลักษณะของการส่งสัญญาณภาพแบบนี้มากกว่าเรื่องของระยะทาง เพราะว่าเอาเข้าจริงนะครับเราคงไม่ส่งสัญญาณภาพระยะทางประมาณ100เมตรเนี่ยกันบ่อยๆ แต่ว่าระยะทางที่ต่ำกว่านั้น อย่างเช่น 10 20 เมตร 30 เมตรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นระยะทางที่เราน่าที่จะได้ทำงานกันในลักษณะนี้กันอยู่บ่อยๆ ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในระยะทางประมาณ 30 เมตรเนี่ย สิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แล้วมันน่าจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆกว่า นั่นก็คือเรื่องของการที่มันมีอุปสรรคในด้านกำแพงมากั้น ซึ่งตอนนี้ ผมเดินออกห่างออกมาจากจุด receiver ของผมครับประมาณสัก 30 เมตรละโดยประมาณนะครับคร่าวๆก็ สิ่งที่มันกั้นกันอยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกำแพง ซึ่งกำแพงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นกำแพงบ้านกำแพงตึกกำแพงปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไปลดทอนคุณภาพสัญญาณของภาพลงไปได้ ซึ่งก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าเจ้า Hollyland เนี่ยในระยะทางการทำงานประมาณขนาดเนี้ย มันดีพอหรือเปล่ากับการที่มันส่งสัญญาณภาพกลับไปที่ตัว receiver ของมัน เพื่อนๆว่าไงครับ ซึ่งอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะ transmission ภาพนะครับ ส่งผ่านมายังแอปพลิเคชันบนมือถือของเราได้ด้วยนี่คือ <laughs> อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ คือตอนนี้นะครับผม ใช้แอปพลิเคชันนะครับบนมือถือนะครับลิงก์เข้ากันนะครับกับตัวเจ้า Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณภาพผ่านมาที่มือถือของเราแบบนี้นะครับ ซึ่งบนมือถือเนี่ยถ้าเกิดให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกภาพแบบวิดีโอได้เลยเนี่ยถ้าเกิดเรากดตึ๊กนี่มันจะบันทึกภาพแบบวิดีโอได้เลย หรือปุ่มตรงนี้ก็จะสามารถที่จะ capture ภาพนิ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมหันกล้องตัวนี้ มา นิดนึงแล้วกัน จะได้เห็น เนี่ยเราก็สามารถที่จะ capture ไปได้เลยซึ่งตรงนี้นะครับสะดวกมากๆกับการที่ถ้าเกิดว่าเราทำงานในกองถ่ายนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีสัญญาณภาพนะครับให้กับผู้กำกับหรือว่าให้กับลูกค้านะครับ สามารถที่จะได้มอนิเตอร์ภาพจากหลังกล้องเหมือนอย่างที่ DP หรืออย่างที่ผู้กำกับเนี่ยเขาได้เห็นเลยเนี่ยเจ้า Mars 400S Pro ตัวนี้มันก็สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพไปที่มือถือของลูกค้าได้เลย โดยที่เราก็สามารถเชื่อมกับมือถือได้หลายตัวนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยได้ดู แล้วก็ รวมไปถึง DP เนี่ยสามารถที่จะมองภาพผ่านมือถือก็ได้ด้วยไม่จำเป็นที่จะต้องออกกองแบบที่จะต้องมีมอนิเตอร์ในการที่จะมอนิเตอร์ภาพกันแบบวุ่นวายต่อไปแล้วเราต่อไปเราก็สามารถที่จะใช้ iPhone หรือว่า iPad ของลูกค้าเองนะครับในการที่จะมอนิเตอร์ภาพได้เลย แล้วก็ดูภาพสดๆได้เลย รวมไปถึงถ้าเกิดลูกค้าอยากที่จะ capture ภาพกลับไปเนี่ย เขาก็สามารถทำได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมากๆ เหล่านี้นะครับเป็นฟีเจอร์เป็นสเปคพื้นฐานคร่าวๆที่ Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้นะครับมันมีให้ซึ่งก็เรื่องของคุณภาพเรื่องของศักยภาพเรื่องของ ลักษณะการทำงานต่างๆเนี่ยผมก็สาธิตให้กับเพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับเจ้า Hollyland Mars 400s Pro ตัวนี้เพื่อนๆก็ลองสอบถามไปที่ทางตัวแทนจำหน่ายดูนะครับซึ่งผมก็เห็นว่าThe Digital STM เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายในการนำเข้ามาซึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อสินค้าที่ได้รับการนำเข้าอย่างถูกต้องเนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะได้รับการรับประกันอย่างสบายใจอย่างแน่นอนเพื่อนๆก็ลองไปสอบถามกันดูแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะสั่งสินค้าจากที่ไหนอันนี้ก็สุดแล้วแต่เลยจริงๆวิดีโอนี้ก็นำมาพูดคุยแล้วก็นำมาแกะกล่องบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากที่จะแนะนำติชมอะไรก็แล้วแต่ก็ทิ้งข้อความไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมตามอ่านทุกๆข้อความแล้วถ้าเกิดว่าข้อความไหนผมตอบได้ผมก็จะตอบหรือว่าถ้าเกิดข้อความไหนผมตอบไม่ได้ผมก็จะพยายามหาข้อมูลที่ถูกต้องนะครับมาตอบให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ